หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องคำสาปรักภรรยาตัวร้าย โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ สุดท้ายนี้หากเอ็นดูนักเขียนโปรดอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นช่องทางให้นักเขียนมีรายได้และมีกำลังใจมาทำคลิปดีๆให้ฟังต่อนะคะ คำสาปรักภรรยาตัวร้าย บทที่ 12 หน้าจิ้มแป้ง ในท้ายที่สุดเย่จือก็ยังไม่ได้หาทางซื้อข้าวสารจากตระกูลหลี่ แต่ทว่าให้ท่านพ่อไปรวบรวมขอแบ่งซื้อข้าวสารจากชาวบ้านแหล่งละไม่มากเพื่อไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกต ด้วยอำนาจของท่านพ่อบุญธรรมนางทำให้ผู้คนต่างเกรงกลัวไม่กล้าถามอันใดเพียงแต่ขายให้ นั่นจึงทำให้นางมีแป้งข้าวเจ้าขายอยู่เรื่อยๆเวลาผ่านไปเกือบแรมปีจนปีนี้นางอายุเข้า12 ปีแล้ว ท่านพ่อกลับมาจากส่งเสบียงนางจึงเข้ามาหาท่านพ่อ คารวะท่านพ่อท่านเดินทางเหนื่อยหรือไม่ เย่จือให้คนยกน้ำชามาเพื่อให้ท่านพ่อได้ดื่มแก้กระหายแม้ว่าจะมีสาวใช้ทำให้อยู่แล้วแต่นางไม่ได้เจอท่านพ่อมานานเพราะมัวแต่ดูแลกิจการเพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่อง จนบรรดาเหล่าคนรับใช้บ่าวไพร่ให้ความเคารพเช่นเดียวกันกับท่านโจ ไม่เหนื่อยหรอกลูก เดินทางเรื่อยๆไม่ได้เร่งรีบอันใด แล้วพ่อก็พักหารือที่กองทัพกับอ๋องมู่หลายวัน ทำให้ได้พักผ่อนเต็มที่ กวางรุ่ยตอบลูกสาวตัวน้อยที่ตอนนี้โตขึ้นเรื่อยๆจนจะเป็นสาวสะพรั่งในอีกไม่นานนี้แล้ว ไม่อยากให้ถึงวัยปักปิ่นเลยสักนิด นั่นหมายถึงได้เวลาที่นางสามารถจะออกเรือได้แล้ว ท่านพ่อเป็นอันใดหรือเจ้าคะ เย่จือเห็นสีหน้าสลดลงของพ่อบุญธรรมก็ให้นึกสงสัยนักหากไม่เหนื่อยเหตุใดจึงมีสีหน้าเช่นนี้ อีกไม่นานเจ้าก็โตเป็นสาวแล้ว เย่จือที่คอยวิ่งเล่นที่คอยมาหาพ่ออยู่ทุกคืนวันคงไม่มีอีกแล้ว กวางรุ่ยตัดพ้อน้อยๆเขาอยากมีลูกมานานเมื่อรับนางเป็นลูกก็รักนางดุจลูกแท้ๆแถมนางยังเก่งกาจได้ใจเขายิ่งนัก จะไม่ให้เขาเสียดายได้อย่างไร โธ่ท่านพ่อถึงแต่งงานไปแล้วข้าก็ยังดูแลท่านพ่อได้อยู่นะเจ้าคะ เย่จือเข้าไปประจบเอาใจผู้เป็นบิดาที่รักยิ่งกว่าบิดาแท้ๆที่ให้กำเนิด ผู้หญิงอย่างไรก็แต่งออก เขาลูบหัวนางเบาๆอย่างเอ็นดู ช่างบ้านอื่นบ้านนี้ต้องแต่งเข้าไม่เช่นนั้นข้าก็ไม่แต่ง เรื่องอะไรที่นางจะไปให้พ่อแม่สามีกดขี่ ไม่มีวัน เจ้าพูดได้ถูกใจข้ายิ่งนัก ใช่ใช่ บ้านนี้จะแต่งเข้า หากไม่ยอมก็ไม่ต้องแต่ง กวางรุ่ยชอบใจในคำพูดของนาง ไม่เห็นต้องสนใจผู้ใด ช่างคนอื่นสิ บ้านเขาจะตั้งกฎใหม่แบบใดก็ย่อมได้ ก็นี่มันบ้านเขา ที่จริงข้ากังวลเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้เจ้าค่ะท่านพ่อ แต่โบราณมาพ่อแม่สามีห่วงลูกชายเราเป็นหน้าเป็นตาจึงต้องให้ผู้หญิงแต่งออก เพราะเห็นว่าผู้หญิงเป็นทาสเป็นบ่าวรับใช้ชาย หากมีลูกสาวให้เหมือนมีส้วมหน้าบ้าน ไม่ว่าอย่างไรผู้หญิงก็เสียหาย แต่ข้านี่แหละจะทำให้คนอื่นคิดว่า ข้าก็มีดีเช่นกัน นางพูดอย่างหมายมั่น นางตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่เหมือนหญิงใดในแผ่นดินนี้ ผัวหรือ ข้าผิดหวังแต่ชาติก่อน รักผู้ชายข้างเดียวสุดท้ายก็กินแห้ว ชาตินี้ผัวต้องตามข้าไม่ใช่ข้าตามผัว เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าอยู่เรือนมีเรื่องกวนใจหรือไม่ กวางรุ่ยก่อนไปได้สั่งให้คนดูแลลูกสาวของเขาเป็นอย่างดี ไม่อยากให้มีเรื่อง ทั้งยังสั่งองครักษ์ที่ฮ่องเต้ส่งมาอารักขาแบบลับๆอีกด้วย หลายปีมานี้ตระกูลหลี่แม้ไม่ได้มายุ่มย่าม แต่ก็คอยหาทางปล่อยข่าวเสียหายๆรวมทั้งเรื่องร้านขายของของเย่จือด้วย ดีที่ชาวบ้านต่างไม่ใส่ใจ เพราะตระกูลนี้เคยมีเรื่องกับนางมา แล้วเขาก็ออกหน้าเรื่องร้านเองจึงไม่มีใครกล้า ยามนี้ลูกสาวของเขาก็เริ่มโตแล้ว น่าจะปล่อยให้ดูแลอีกสักพัก และจะส่งต่อให้นางดูแลเองทั้งหมด เพราะเรื่องบัญชีนางละเอียดละออมากกว่าเขาที่เป็นชายเสียอีก สบายดีเจ้าค่ะ ไม่มีปัญหาอันใด ปีนี้ข้าเริ่มทำเส้นเล็กสีขาว เรียกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอบแห้ง เส้นไม่เล็กมาก ไม่ใหญ่มาก สะดวกในการขนส่ง เมื่อลวกในน้ำเดือดแล้วก็จะอ่อนนุ่ม ใส่น้ำซุปกระดูกหมูแล้วก็ใส่เนื้อกับผักลงไป ทำให้รสชาติดียิ่งนะเจ้าค่ะ เย่จือเล่าเมนูใหม่ที่นางคิดถึง จะว่าใหม่ก็ไม่หรอก นางกินมันมาตั้งแต่เด็ก แต่คนที่นี่กินแต่เส้นบะหมี่สีเหลือง แค่ทำให้เส้นดูแปลกตาขึ้น แล้วก็ทำน้ำซุป ใส่กระเทียมเจียวกับกากหมู แค่นี้ก็อร่อยเหมือนขึ้นสวรรค์แล้ว เจ้าเก่งกาจนัก ข้าอยากคิดได้แบบเจ้าสักครึ่งหนึ่ง ดี เจ้าเริ่มทำเลย เดี๋ยวอีกสองหนาวกองทัพจากเหินหนานที่เคลื่อนพลไปปกป้องชายแดน รบทัพจับศึกเสร็จ ข้าจะให้เจ้าทำให้อ๋องมู่ ได้ชิมฝีมือลูกสาวของข้า กวางรุ่ยอยากอวดลูกสาวเสียเต็มประดา เพราะว่านางเก่งยิ่งนัก เก่งยิ่งกว่าบุรุษบางคนเสียอีก ได้เลยเจ้าค่ะท่านพ่อ นางไม่รู้หรอกว่าอ๋องมู่คือใครแต่นางคิดว่าไม่ว่าใครในยุคนี้ก็ต้องชอบทั้งนั้น เพราะรสชาติมันไม่ได้จืดชืดอาหารยุคนี้ใส่แค่เกลือกับน้ำตาลส่วนมาก รสชาติไม่เค็มก็หวานไม่กลมกล่อม ต่อไปนางยังคิดสูตรเครื่องปรุงรสแบบผงนางคิดไว้แล้วเหลือแค่หาวัตถุดิบเท่านั้น นางจะทำให้ร้านของนางมีข้าวของเครื่องทำอาหารได้หลายๆอย่าง ร้านไปมี่เฟิ่นนับวันก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองจนเป็นที่อิจฉาริษยาของหูหยินหลี่ การค้าข้าวของตระกูลหลี่นับวันก็ยิ่งจะถดถอยลงแม้ว่าสามีจะเลิกไปเที่ยวหอนางลมมาดูแลกิจการแต่ทว่าก็ยังไม่ดีขึ้น ท่านพี่ ปีนี้เราขายข้าวได้ขาดทุนอีกแล้วหรือเจ้าคะ ผู้หญิงหลี่เดินเข้ามาหาผู้เป็นสามีนางเอาเงินสินเดิมออกมาดูแลจวนจนพร่องไปมาก แล้วหลิงเฟิ่งอีกไม่นานก็จะถึงวัยออกเรือนจะเอาสินเดิมที่ไหนให้ไปเล่า หากมีน้อยตระกูลสามีจะดูถูกเอาได้ นางคิดไม่ตกเรื่องนี้และจะให้ลูกสาวนางน้อยหน้าไม่ได้ นางเย่จือนับวันก็ยิ่งมั่งคั่งตระกูลโจวรากฐานมั่นคงแถมยังเปิดร้านขายของได้ดีอีกต่างหาก นางรู้มาว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็เป็นนางเด็กเย่จือนั่นนึกเจ็บใจ
เอ้ย ข้าคิดแล้วก็ยังไม่เห็นทางที่จะทำกำไรเลย ทั้งข้าวที่เก็บเอาไว้ในโกดังก็เสียหายไปส่วนหนึ่งจากน้ำที่ท่วมขังเข้ามา
หลี่ซุนเองก็นอนไม่หลับมาหลายคืนคิดเรื่องกิจการค้าข้าวของตน ทั้งยังข้าวที่เพิ่งรับซื้อมาใหม่อีก ยังไม่ได้ระบายออกทำให้สินค้าค้างในคลังเป็นอันมาก เราลองขายให้กับทางการดีหรือไม่ ผู้หญิงลี่เสนอ
ข้าลองแล้วแต่ทว่าทางการยังไม่มีหนังสือออกมา คงต้องพึ่งตระกูลเจ้าที่เมืองหลวง
หลี่ซุนพูดถึงทางเลือกสุดท้ายแม้ยอมบากหน้าไปพึ่งตระกูลของนางก็ต้องยอม เช่นนั้นข้าจะส่งจดหมายไปให้ท่านพี่ของข้าช่วยเหลือ พี่ชายหูหยินหลี่เป็นขุนนางในราชสำนักมีเส้นสายอันมากคิดว่าน่าจะพอช่วยเหลือได้ เวลาผ่านไปจวบจน2 ปี ตอนนี้เย่จือก็ถึงวัยปักปิ่นกวางรุ่ยคิดจะจัดงานเลี้ยงใหญ่โต และเย่จือไม่อยากให้จัดในวันเกิดนางแต่อยากให้จัดในวันที่นางถูกโบยจนสลบเพราะวันนั้นนางถือกำเนิดในโลกอดีตนี้จริงๆ กวางรุ่ยผู้ตามใจลูกสาวยิ่งตามใจนางทุกอย่าง ทั้งนางยิ่งโตก็ยิ่งงดงาม งามกว่าหญิงใดในเมืองแห่งนี้ นั่นยิ่งเป็นหน้าเป็นตาให้กวางรุ่ย ในเมื่ออีกไม่กี่วันจะถึงวันงาน เขาจึงได้ส่งจดหมายไปเชิญอ๋องมู่มางานของลูกสาวด้วย แล้วจะได้หารือเรื่องแบ่งทัพปกป้องสองเมือง เพื่อที่จะกันศึกไปพร้อมๆกันทั้งสองด้าน แม้ว่าเหอหนานข้าศึกจะลามือไปแล้ว แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ เจินโจก็น่าเป็นห่วงยิ่งนัก นั่นทำให้ต้องแบ่งทัพครึ่งต่อครึ่ง เพื่อปกป้องสองเมืองกันชน เพื่อรักษาเมืองหลวงให้สงบสุข ระหว่างทางเข้าเมืองเจิ้นโจว
ท่านกุนซือ ท่านว่าพระอนุชาคิดอย่างไรเรื่องจัดงานบุตรสาวบุญธรรม
อ๋องมู่ที่ไม่เคยเห็นพระอนุชาชอบผู้หญิงใดอีก หลังจากพระชายาเสียชีวิต แต่กลับรักใคร่บุตรสาวบุญธรรมยิ่งกว่ากระไรดี เป็นที่กล่าวขานไปถึงเหอหนาน
ก็คงอยากอวดลูกสาวกระมัง
ท่านกุนซือที่ขี่ม้าเคียงคู่กับท่านอ๋องกล่าวขึ้น ใบหน้าเปื้อนยิ้มของท่านกุนซือนั่นมีลับลมคมในนัก
ข้ามิเห็นว่านางจะคู่ควรกับตำแหน่งบุตรสาวของพระอนุชา หากอยู่เมืองหลวงมีศักดิ์ไปถึงท่านหญิง หรือไม่หากฝ่าบาททรงโปรดจะแต่งตั้งเป็นองค์หญิงก็ย่อมได้ แต่นางก็แค่คนธรรมดา ข้าอยากจะรู้เสียจริงว่านางวาสเน่ห์เล่ห์กลอันใด
แม้ว่าอ๋องมู่ไม่เคยเห็นหน้านางแต่กลับรู้สึกตังหงิดในใจ ไม่ค่อยชอบนางนัก ม้าของท่านอ๋องและท่านกุนซือผ่านประตูเมือง เมื่อเห็นป้ายว่าผู้ใดมา คนเฝ้าประตูเมืองถึงกับรีบก้มหัวให้ผ่านไปโดยไว จนม้าของทั้งคู่ไปหยุดอยู่หน้าร้านหนึ่ง ที่คนต่อแถวกันซื้อของยาวเหยียด ทั้งคู่เดินลงไปดูว่ามีอะไรที่ขายดี ทำไมคนต่อแถวเยอะเช่นนี้ แต่ก็เห็นมีแค่แป้งกับเส้นอะไรไม่รู้ขาวๆ
ต่อแถว ต่อแถว
ลงเจ้าของร้านไล่ให้คนไปต่อแถว แต่ทว่าอ๋องมู่กับท่านกุนซือยืนขวางทางอยู่ทำให้เว่จือที่ออกมานับจำนวนคนเพื่อชั่งเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เฉลี่ยเพียงพอต่อทุกคนชนเข้ากับคนที่ยืนขวาง เย้ย นางที่ทรงตัวไม่อยู่ร้องอย่างตกใจ เว่จือหงายหลังแต่ท่านอ๋องรับไว้ได้ แต่ทว่าจู่ๆก็มีบางอย่างมาเตะขาของเขาทำให้ขาเขาพับล้มลงไป นางทับบนตัวเขาหนักแทบลุกไม่ขึ้น ใบหน้าของเขาก็จิ้มเข้าไปในถุงแป้งขาวๆนี่อีก
โอ้ หายใจไม่ออก
เจ้ายืนไม่ดูตาม้าตาเรือ เห็นหรือไม่ทำข้าล้ม เย่จือตอบว่าทั้งยังไม่ได้ลุกขึ้น
ข้าผิดงั้นหรือ?